ขอต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยแห่งความสุข Happy University ที่ที่เต็มไปด้วยสีสันสดใสวัยรุ่น เอ ไอ Lab ล้ำมาก นิเทศศาสตร์สร้างยูทูบเบอร์ ท่องเที่ยวอีเวนต์เจ๋งเวอร์ Future ซี อี โอ เลิศบริหาร พยาบาลคนเก่งใจดี ครบทุกคณะ ครบทุกความฝัน Deep Dream Come True ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดี เรียนสนุกทุกวันกับบุคลากรคุณภาพ มาสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง ที่ UTCC Happy University มหาวิทยาลัยแห่งความสุข มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย